ทุกคนสวยมากเลยอ่ะ
ถ่ายรูปอะไร
จริงๆหน้ามาโดนเอาดอตรงนี้
ที่เรามาล่องแก่งคือเรา 8:10 8:05 เดี๋ยวกำลังจะไปรับ สมาชิกนะฮะไปเที่ยวกันนะครับผม ไปกันเลย
โอ๊ย ถึงแล้ว
อยู่ตรงไหน
อยู่หน้ารถไง
เปิดกล้องสิเปิดกล้องสิ ไหนวะ เดี๋ยวรอที่จะรถบิ๊กซี หรือว่าให้วนไปรับ
วนมารับ
โอเค
เดี๋ยวกำลังเดินข้ามสะพานไป แค่นี้
ให้ดูหูเหรอ
หาแก โอ๊ย
สวัสดีฮะ
สวัสดี พี่หมอร้อนมากโอ๊ย
เราไปหากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันก่อนดีกว่า
ไปกิน อย่ามาถ่ายคนน่ารักได้ไหม
ไม่ได้สิเอ้ยปิดประตูในนั่นดิ
เอ้ยเหรอ
ไปใส่ยางมาใหม่มันปิด โอเค เรียบร้อยแล้ว
ขึ้นมาแล้วนะสิ
ฮัลโหล
ได้ยินป่ะ
ได้ยิน
เปิดกล้องสิ ฮัลโหล อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ยังไม่ขึ้นทางด่วน
จริงปะเนี่ย
กำลังจะขึ้น
ให้รออยู่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าให้ไปรอที่อื่น
รอที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้
เหรอ
ส่องหน้าสิ
ส่องหน้าสิ ให้เฟิร์นถือโทรศัพท์สิให้เฟิร์นถือโทรศัพท์สิ
ถือแล้ว
ไหนอ่ะให้ดูอะไร
ก็บอกให้ถือโทรศัพท์
อาบน้ำ
จะไปร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ใช่หรือไม่
ใช่อาบน้ำกี่ชั่วโมง
ไม่กี่นาทีหนูอาบน้ำแป๊บเดียว
ไหนเงยหน้านี่ไงเงยหน้า
ไหนหน้าไหนหน้าไม่เห็นหน้าเลย
ดูจมูกตันมาก
ไม่ได้ทำจมูกเหมือนพี่ต้อมนี่
คนขับเขามารยาทดีจังเลยเขาเงียบจังเลยอ่ะ
คนขับนอนกี่ชั่วโมง
34 นาทีถึงเอาเนี่ย
โอเค
โอเค
อยากกินสัก10 ชามรอนะ
จิกกล้องสิจิกกล้องสิ จิกกล้องสิ ไม่ได้สิเว้ย อยู่ไหนอะเปิดกล้องสิ ไม่เห็นหน้าเลย ซื้อโกโก้อยู่ เหรอ เปิดแมสสิ เปิดแมส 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 ตูน ตูน ตูนรอ
เปิดกล้องสิ
ตูนรอนานหรือยัง ตูนรอนานยัง
เห็นแค่ตาก็รู้แล้วว่าเป็นคนราชบุรี
ฟังนะ ฟังนะ
ยังไง
ตูน ตูน ตูนรอนานยัง รอนานยังอะเราอะรอกี่ชั่วโมงแล้วนะ
อย่ามา
คุณหลินฮะคุณหลินตอนนี้คุณรู้สึกยังไงฮะที่ขณะคราวนี้เขากำลังจะถึงนครนายกกันแล้วคนเพิ่งจะออกจากบ้านนะฮะ
ดิฉันมีภารกิจหลายอย่างค่ะ ก็คือตอนแรกค่ะบอกว่ามันเสียแล้วอะไรฉันก็ดูไลน์ก็ยังไม่เห็นบอกว่าจะ
ให้ดูอะไรให้ดูหน้าผากเหรอนี่
อะไร
คุณจังเป็นคนขับใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ทำไมคะ
ไหนอะ
ไหนขอดูหน้าคนจังหน่อยฮะ
ไหนไหนคนขับอยู่ไหนอะ
น้องพายุ
ทำไมคะ
มีคือวันนี้โอ้ยใส่ชุดลายอะไรอะเสื้อสิงโตเหรอ
อย่าว่าน้องทำไมเนี่ย
ทำไมแสงมันจ้าจังเลยอะ
ก็แดดมันตอนเช้าล่ะ
แต่พี่หลินขาวมากเลยเนอะ นึกเปิดไฟ
เอาเหรอ
นึกว่าเปิดไฟหลอดนีออนเถอะ พอเห็นพี่หลินแล้วอยากนึกร้องเพลงนี้เลยอะ
อะไร
แสงนวลนวลชวน
เดี๋ยว